Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ อี พี หนึ่ง เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มายโหรา ดอท คอม นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็เป็น อี พี ที่สามสิบหกแล้วนะคะเป็นสัปดาห์ที่พิมพ์ยังคงนั่งอัดอยู่ที่บ้านเอาจริงๆเริ่มชินแล้วล่ะว่าเราจะต้องนั่งอัดสตาร์ราศีที่บ้านมันเป็นอีกบรรยากาศนึงจริงๆนะที่มันจะมีความมันไม่ใช่ห้องทำงานนะมันก็ชิลขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่ว่าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวพิมพ์จะกลับไปอัดที่ Salmon Podcast แล้วก็บรรยากาศเก่าๆก็จะกลับมาจริงๆคิดถึงทุกคนมากเลยอ่ะเพราะว่าไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่แล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นดวงของวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายนก็จะมีดาวย้ายทั้งหมดหนึ่งดวงนะคะก็คือดาวศุกร์ค่ะเมื่อวันก่อนดาวศุกร์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนกันไปแล้วทำให้หลายๆราศีมีสภาพคล่องทางการเงินมากขึ้นจริงๆแล้วพิมมองว่าไม่ใช่แค่บางราศีนะที่ได้ผลดีจากดาวศุกร์ย้ายอ่ะเรามองว่าทุกราศีถึงแม้ว่าผลมันจะไม่ได้ส่งผลดีขนาดนั้นอ่ะแต่การที่ดาวศุกร์มันย้ายออกมาที่ราศีมิถุนแทนที่มันจะไปกระจุกอยู่ร่วมกับดาวอื่นๆในอีกหลายดวงในราศีพฤษภอ่ะมันส่งผลในแง่ของการเฮ้ยมันชัดเจนสักทีนึงถ้าได้ก็ได้แบบชัดเจนถ้าไม่ได้ก็มันชัดเจนว่าไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะความอึดอัดมันก็จะลดลงแต่คราวนี้ดาวศุกร์เขาย้ายไปอยู่ในราศีกรกฎปกติแล้วในทางโหราศาสตร์ไทยอ่ะราศีกรกฎเป็นราศีที่เมื่อดาวศุกร์ไปอยู่แล้วเขาจะได้เหมือนเป็นตำแหน่งพิเศษเป็นตำแหน่งที่เราเรียกว่าราชาโชคนะคะสำหรับราชาโชคเนี่ยในหนังสือเขาจะบอกว่าเป็นที่นิยมชมชอบมันจะมีสองตำแหน่งด้วยกันที่เป็นโชคแบบนี้ค่ะก็คือราชาโชคกับเทวีโชคในหนังสือเขาไม่ได้แบ่งหมวดนะว่าเป็นที่นิยมชมชอบสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายแต่เท่าที่พิมพ์สังเกตเพื่อนๆพิมพ์คนที่มีราชาโชคจะเป็นคนที่ถูกนิยมในคนหมู่มากเลยโดยเฉพาะผู้ชายยิ่งผู้หญิงมีราชาโชคในดวงเกิดเนี่ยก็จะเป็นสวย popular เป็นคนที่ใครเห็นโดยเฉพาะผู้ชายแล้วก็ชอบในขณะที่ถ้าพิมพ์มีเพื่อนเป็นผู้ชายนะพิมพ์เห็นเขามีดาวเทวีโชคเนี่ยพอไปสืบหรือว่าไปใกล้ชิดลึกๆเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยเขามีแม่ยกตลอดเลยอ่ะเขาเป็นแบบนี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ดาวราชาโชคอ่ะก็คือดาวศุกร์ราชาโชคแล้วมันไปเจอดาวอังคารที่เขารักกันด้วยนะดาวศุกร์ในตำแหน่งราศีกรกฎจะทำให้เรามีคนเข้ามาสนิทสนมมากขึ้นหรือว่ามีสังคมใหม่ๆแต่ว่าถ้ามองไปที่ฝั่งตรงข้ามของดาวศุกร์กับดาวอังคารที่เขาอยู่กันตอนนี้นะมันจะมีดาวเสาร์อยู่ด้วยค่ะปกติดาวเสาร์เขาเจอคนที่ผูกใจยากมากเลยอ่ะคือเหมือนว่าชีวิตเขาเนี่ยคบกันอยู่คนเดียวกับราหูนะคะที่เป็นดวงที่คบกันแล้วเจอกันแล้วมันดีแต่ว่าเมื่อดาวอื่นๆไปเจอมันจะส่งผลในแง่ร้ายมากกว่า อย่างดาวศุกร์เจอดาวเสาร์บางครั้งมันก็จะแปลว่าความรักมันถูกจำกัดกรอบเอาไว้ทรมานอกหักก็ได้นะเสียใจก็ได้หรือว่าไปเจอกับความรักไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะเช่นไปเจอกับคนที่ชอบกันกับเรามากแต่ว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้ได้ดาวเสาร์อ่ะเขาก็ไม่ได้เจอกับดาวศุกร์อย่างเดียวในช่วงนี้เขาก็เจอกับดาวอังคารด้วยซึ่งดาวอังคารย้ายมาอยู่ช่องราศีกรกฎพักนึงแล้วนะคะก็ทำให้ความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาได้ง่ายงานการอะไรที่เราทำอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงดาวอังคารเวลาเจอกับดาวเสาร์อะไรที่อยู่ในเชิงโครงสร้างอ่ะมันเปลี่ยนไปเรามองว่าข่าวสำหรับในช่วงนี้นะประมาณสองเดือนนี้แล้วโดยเฉพาะช่วงประมาณเดือนมิถุนายนแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปเราน่าจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับการเงินที่มันไม่ค่อยดีเช่นมันไม่สามารถเอาเงินออกมาใช้จ่ายได้ชัดเจนมีโอกาสที่ประเทศหรือภาพรวมมันจะมีหนี้มีสินเยอะกว่าเดิมนะคะส่วนเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์พิมมองว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เช่นมีความรักเกิดขึ้นใหม่ได้ในช่วงนี้นะคะแล้วก็ความรักเก่าๆอ่ะก็ยังทุลักทุเลเหมือนกับว่าต้องระวังเรื่องรักสามเศร้ามือที่สามถึงแม้ว่าเราไม่ใช่คนเจ้าชู้นะอะไรแบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นได้เช่นมีรักสามเศร้าโอเคชอบกับคนใหม่มากแต่ว่าก็ต้องอกหักอยู่ดีเพราะว่าเราคบกับเขาไม่ได้หรือถ้าสมมติว่าพื้นดวงของคนรักของเราไม่แข็งแรงก็อาจจะแปลว่าเราไปเลิกกับคนเก่ามาเพื่อที่จะคบคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างมันไม่ค่อยน่ารักนะคะภาพรวมเนี่ยมันเหมือนเป็น hate love relationship อะทั้งรักทั้งเกลียดหรือว่าทั้งรักทั้งทุกข์ไปในเวลาเดียวกันอันนี้ก็พูดถึงดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวอังคารรวมๆกันไปนะคะมันไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ถามว่าสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ที่ต้องระมัดระวังอะไรบ้างพิมมองว่าทุกเรื่องเลยนะมันน่ากลัวจริงๆทีนี้นอกจากเรื่องที่พิมพ์พูดไปช่วงนี้พิมพ์สนใจเรื่องการลงทุนทุกคนเพราะว่าลองเอาโหราศาสตร์เนี่ยมานั่งดูเทียบกับ Bitcoin แล้วก็เลยจะพูดเรื่องนี้บ้างในสตาร์ราศีสำหรับใครที่ชอบนะคะคอมเมนต์กันมาได้หรือว่ามาแสดงความคิดเห็นกันได้อารัมภบทอาจจะยาวหน่อยเพราะว่าเพิ่งไปเจอเรื่องใหม่ๆมาอยากจะเล่าให้ฟังโอเคสำหรับเรื่องการลงทุนหรือว่าเรื่อง Bitcoin การที่ดาวศุกร์ย้ายไปอยู่ในราศีนั้นน่ะมันก็ส่งผลแหละเพราะว่าจริงๆแล้วดาวศุกร์อ่ะมันเป็นการพูดถึงเรื่องการเงินแต่ว่าดาวที่มันเกี่ยวกับคริปโตจริงๆพิมมองว่ามันเป็นเรื่องอื่นมากกว่าเช่นดาวพุธซึ่งดาวพุธอ่ะจะย้ายในวันที่สองกรกฎาคมเข้ามาสู่ราศีที่มันทำให้ดาวพุธแข็งแรงแต่ว่ามันก็ไม่น่าไว้ใจเลยเพราะว่าสาเหตุมันมาจากช่วงสัปดาห์นี้นะโดยเฉพาะสิ้นสัปดาห์เลยก็คือประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนน่ะมันเป็นจังหวะที่ดาวเสาร์กับดาวอังคารแล้วก็ดาวจันทร์สามอันเนี้ยสำคัญมากนะคะบิตคอยน์หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับการทุบอ่ะมันทำมุมกันหนักมากๆนะคะโครงสร้างอะไรที่มันมีอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะมันอาจจะพังทลายไปหรือมันไม่สามารถใช้งานได้แล้วในช่วงหลังจากนี้ ทำอะไรมันก็ติดเพดานหรือมันไปไกลกว่านี้ไม่ได้นะคะจริงๆมันค่อนข้างน่ากลัวมากในช่วงนี้จริงๆพิมมองว่ามิถุนากรกฎายังคงน่ากลัวอยู่นะคะตราบใดที่ดาวอังคารยังไม่ย้ายเพราะว่าดาวอังคารกับดาวเสาร์เวลาเจอกันถ้ามองในแง่อุตสาหกรรมภาพรวมใหญ่ๆนะมันเหมือนยกเลิกอุตสาหกรรมนี้มีการปิดบริษัทออกมาประกาศว่าเราเจ๊งแล้วหรือถ้าสมมติว่ามองในกราฟพิมก็จะเห็นว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเรามองว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเราตี trend line กันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกราฟอันนี้มันยังใช้ได้อีกหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งคำถามนะจากดาวอังคารและดาวเสาร์มาร่วมกับดาวศุกร์ที่แปลว่าการเงินนะเราพูดถึงการเงินภาพรวมของโลกอ่ะมันขยับไม่ได้มากๆเลยในช่วงนี้นะคะยังไงก็ตามอยากให้ระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะใครเล่น บี ที ซี ช่วงนี้พิมก็จ้อง บี ที ซี อยู่พิมก็จะมอนิเตอร์เป็นพิเศษวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือสิ้นสัปดาห์จะเป็นวันที่ค่อนข้างน่ากลัวมากโดยเฉพาะประมาณ สี่โมงเป็นต้นไปนะคะฝากทุกคนไปเฝ้ามองกันหน่อยนึงถ้ามี feedback อะไรมาเล่าให้ฟังด้วยเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นโอเคพูดถึง บี ที ซี พิมพ์ว่ายังคงต้องรอดูกันถัดไปเดือนสองเดือนเลยอะให้พ้นกรกฎาไปแล้วเราค่อยว่ากันอีกทีดีกว่าอันนี้คือภาพรวมคร่าวๆนะคะของสิ่งที่น่าสนใจในช่วงนี้โอเคเรามาเริ่มดูดวงกันเลยดีกว่านะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่จะต้องเจอปัญหาค่อนข้างเยอะแล้วก็ภาพรวมจะต้องโฟกัสไปที่การแก้ไขปัญหามากที่สุดนะคะถ้าสมมติว่าเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะอันนี้เรามองว่าเป็นช่วงจังหวะที่มีปัญหาเยอะจะต้องยกเลิกงานบางงานไปยกเลิกบาง section ไปมีการปิดธุรกิจหรือว่าปิดสาขาบางสาขาก็เกิดขึ้นได้นะคะหรือว่าหุ้นส่วนของเราบางคนเนี่ยตัดสินใจไม่ทำงานร่วมกับเราต่อมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะซึ่งมันจะสัมพันธ์กับการเงินของชาวราศีมังกรมากมองว่าชาวราศีมังกรจะมีปัญหาเรื่องการเงินอ่ะมาสักพักใหญ่แล้วคือภาพรวมของปีนี้พิมก็มองว่าชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ได้เงินนะซึ่งมันได้จริงนะแต่ว่าหลังจากได้มาแล้วอ่ะมันก็พังระเนระนาดมาหลายเดือนเหมือนกันเดือนนี้ก็จะเป็นช่วงแห่งการตัดสินใจหน่อยสำหรับคนที่ทำธุรกิจว่าจะเอายังไงดีประมาณนี้นะคะส่วนคนที่ทำงานประจำอ่ะเรามองว่าบริษัทจะมีการปรับโครงสร้างแล้วก็เหมือนมีการแยกบริษัทมีการแยกทีมกันใหม่เกิดขึ้นนะคะถ้าเป็นคนพื้นดวงการงานไม่ค่อยดีก็อาจจะมีการยุบบริษัทเกิดขึ้นได้พิมพ์ว่าลองดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นเรื่องไหนนะคะเพราะว่านอกจากดาวอังคารที่มันมาทำมุมกับดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรแล้วอ่ะมันมีดาวศุกร์ด้วยซึ่งดาวศุกร์มันเป็นดาวการงานโดยตรงอ่ะซึ่งมันก็ไม่ค่อยน่ารักอ่ะนะยกเว้นว่าบริษัทมีการยุบบางแผนกเกิดขึ้นแล้วก็ไป partner นะคะขายบริษัทให้บริษัทคู่ค้าใหม่ๆไปแล้วเราก็จะต้องไปทำงานกับกลุ่มนั้นน่ะซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงอ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะคะอ่านได้หลายแบบ ส่วนเรื่องการเงินนะคะก็จะเป็น part ต่อของการงานแหละเช่นเงินเดือนเราอาจจะลดลงหรือเปล่าหรือว่าเรามีเหตุจะมีหนี้มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะถ้าเอาไปลงทุนอะไรช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะอะไรก็ตามที่มันฮิตกันในช่วงนี้บิตคอยน์คริปโตหรืออะไรก็ได้นะมีแนวโน้มว่ามันจะเจ๊งเยอะอะในสองเดือนอะพิมพ์ไม่แนะนำเลยสำหรับชาวราศีมังกรอะสำหรับช่วงนี้นะคะถ้าเป็นแต่ก่อนมีคนพูดว่าตั้งเงินไว้อะมันแบบเปล่าประโยชน์มูลค่ามันจะลดลงเรื่อยๆแต่สำหรับพิมพ์แล้วก็ดวงดาวในช่วงนี้แล้วก็สำหรับชาวราศีมังกรนะคะตั้งเงินไว้เปล่าๆน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะคะอย่าเพิ่งเอาออกไปใช้ต่อมาในเรื่องของความรักนะคะเดี๋ยวนี้มันมีความสัมพันธ์หลายแบบคนราศีมังกรอาจจะได้ใกล้ชิดกับคู่รักคู่นึงอะไรอย่างเงี้ยเราระวังหน่อยนะว่าไปชอบเขาหรือไปรู้สึกอะไรกับเขาได้ก็เป็นลักษณะนี้ได้เหมือนกันนะหรือว่าเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วมีคนคุยเยอะเข้ามาคุยกับเราแล้วเราก็แบบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อ่ะรวมไปถึงถ้าใครคุยกับใครอยู่แล้วในช่วงนี้ความสัมพันธ์ก็จะตึงไปนะคะพิมมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันทรมานหน่อยนึงในช่วงนี้พิมไม่ค่อยเชียร์เลยนะคือมีคนเข้ามาคุยอ่ะมีแน่แหละแต่ว่าดาวมันทำมุมไม่ค่อยดีอ่ะโดยเฉพาะวันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะโอ้โหไม่ค่อยน่ารักเลยอ่ะคือแล้วแต่เลือกเลยถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ทนได้กับไอความสัมพันธ์แบบ on on off off หรือว่าตกลงกันแล้วเราจะอยู่กันแบบว่าความสัมพันธ์แบบเปิดความสัมพันธ์แบบสามคนก็ก็แล้วแต่เลยนะคะถ้าโอเคก็โอเคแต่ว่าถ้าในดาวเนี่ยมันไม่น่ารักนะเขาบอกว่าเราจะทรมานต่อมาค่ะคนมีแฟนนะคะความสัมพันธ์ก็จะตึงเครียดช่วงนี้แล้วก็แฟนอาจจะมีคนเข้ามาสนิทสนมได้นะคะถ้าช่วงก่อนมีการทะเลาะกันอย่างเงี้ยช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาคุยกับแฟนแบบเขารอเสียบอยู่อะไรประมาณนั้นน่ะก็ทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับแฟนอ่ะมันจะไม่ค่อยดีไปด้วยอ่ะแบบว่าจากที่ไม่ดีอยู่แล้วมันอาจจะไม่ดีกว่าเดิมนะคะแต่มองว่าคนที่เข้ามามันไม่ใช่คนที่มาทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ดีหรอกแต่ความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอ่ะคือมันไม่ดีอยู่แล้วอ่ะนะคะใจเย็นๆเนาะเราอาจจะต้องคุยกันเยอะมากอาจจะต้องปรับต้องจูนกันใหม่เหมือนมาวางโครงสร้างด้านชีวิตกันใหม่เลยว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์หลังจากนี้ถ้าสมมติว่าอยากไปต่อกันจริงๆอ่ะก็คือต้องมาวางแผนชีวิตกันจริงๆนะแล้วก็มาวางแผนว่าเราจะคบกันยังไงคือต้องคุยกันจริงจังอ่ะซึ่งมันอาจจะทำให้มันกระทบอีโก้อ่ะนึกออกไหมอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าก็ต้องใจเย็นๆกันเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นคนมีแฟนที่ความสัมพันธ์ยังดีอยู่นะคะมันก็อาจจะไปอ่านเป็นเรื่องอื่นได้เช่นความรักเรายังดีแต่ว่าคู่ค้าเราไม่ดีแล้วเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะอาการก็จะเป็นแบบนั้นเลยค่ะก็คือหุ้นส่วนของเราอาจจะมาคุยกับเราว่าเขาอยากยกเลิกการทำงานกับเราไปทำงานกับอีกคนนึงก็เป็นไปได้นะคะช่วงนี้ระมัดระวังสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ